9 สิทธิบัตรทองคนท้องรักษาฟรี Family Man คุณพ่อมือใหม่ บัตรทองหรือบัตรประกันสุขภาพทั่วหน้าหรือโครงการ30บาทรักษาทุกโรคที่คนไทยรู้จัก เป็นสิทธิ์ที่ให้คนไทยทุกคนตามกฎหมายที่รัฐบาลให้ไว้ ซึ่งสิทธินี้จะได้รับตั้งแต่แรกเกิดและตลอดช่วงชีวิต ซึ่งผู้ใช้บัตรทองจะต้องลงทะเบียนกับสถานพยาบาลที่ตัวเองต้องการเข้ารับการรักษา วันนี้อยากนำเสนอสิทธิของคนท้องใช้สิทธิบัตรทองสิทธิรักษาฟรีดังนี้ สิทธิแม่ท้องที่จะได้รับฟรี 1. ฝากครรภ์ 5 ครั้ง คือสัปดาห์ที่ 12 18 26 32 และ 38 2. การตรวจยืนยันโลหิตจางทาลัสซีเมียในหญิงตั้งครรภ์และสามี 3. คัดกรองดาวน์ซินโดรมในหญิงตั้งครรภ์ที่มีอายุ 35 ปีขึ้นไป 4. คัดกรองภาวะพร่องฮอร์โมนไทรอยด์ในเด็กแรกเกิด 5. ป้องกันการยุติการตั้งครรภ์ที่ไม่ปลอดภัย 6. ข้อนี้สำคัญมากนะครับ คลอดฟรีทั้งแบบธรรมชาติและผ่าคลอดในโรงพยาบาลของรัฐ โดยสิทธิ์คลอดฟรีนี้สำหรับคุณแม่ที่ไม่ได้ทำประกันสังคมหรือเป็นข้าราชการหรือพนักงานรัฐวิสาหกิจครับ 7. การคุมกำเนิดกึ่งถาวร การใส่ห่วงยางอนามัยหรือการฝังยาคุมกำเนิดในหญิงอายุต่ำกว่า 20 ปี 8. บริการคุมกำเนิดกึ่งถาวร การใส่ห่วงยางอนามัยหรือการฝังยาคุมกำเนิดในหญิงที่อายุ 20 ปีขึ้นไป กรณีหลังยุติการตั้งครรภ์ 9. คัดกรองมะเร็งปากมดลูก ทั้งหมดที่เล่ามาฟรีนะครับในสิทธิ์บัตรทอง วิธีการสมัครนะครับ โดยเริ่มต้นเราต้องมีสัญชาติไทย มีเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก และไม่มีสิทธิประกันสุขภาพจากหน่วยงานรัฐ ได้แก่ สิทธิตามกฎหมายประกันสังคม สิทธิสวัสดิการรักษาพยาบาลของข้าราชการ พนักงานส่วนท้องถิ่น รัฐวิสาหกิจ องค์การมหาชน หรือข้าราชการการเมือง วิธีการสมัคร สามารถทำได้ 3 ช่องทาง 1. สามารถสมัครได้ด้วยตนเอง กรณีต่างจังหวัด ให้ติดต่อสถานีอนามัย ศูนย์บริการสาธารณสุข คลินิกชุมชน ศูนย์สุขภาพชุมชน โรงพยาบาลของรัฐ หรือสำนักงานกระทรวงสาธารณสุขจังหวัด หากอยู่ในกรุงเทพมหานคร สามารถติดต่อได้ที่สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ เขต 13 ช่องทางที่ 2 สามารถลงทะเบียนได้ทางโทรศัพท์ ตรวจสอบสิทธิ์อัตโนมัติ โทร 1330 กด 2 ตามด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก กดสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกครับ 3. สามารถลงทะเบียนผ่านระบบอินเทอร์เน็ตได้ เข้าที่เว็บไซต์สปสช.หากลูกอายุไม่เกิน 5 ปี พ่อแม่สามารถลงทะเบียนแทนได้ครับ การย้ายสิทธิ์บัตรทองสามารถทำได้โดยการขอเปลี่ยนหน่วยงานรับบริการประจำหรือการย้ายสิทธิการรักษา ซึ่งสามารถทำได้ 4 ครั้งต่อปีงบประมาณ ดูจบแล้วกดติดตามให้ด้วยนะครับ จะนำความรู้มาเล่าให้กันฟัง ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้ Family Man คุณพ่อมือใหม่ครับ